โอ้ผมเกลียดยุงมากๆโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆคนทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RTP Channel นะฮะ โอ้ยเหนื่อย ผมเข็นรถออกมาเนี่ยผมไม่ได้สตาร์ทรถออกมา เออเดี๋ยวพ่อกับแม่ตื่นนะคนอื่นเขาจะรู้กันว่าผมออกลั่น <laughs> ก็วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไป test ควิกชิพเตอร์ สักหน่อยเนาะ หลังจากที่ออกมาได้ประมาณหลังจากผมออกเมื่อวัน พุธเนาะวันนี้วันเสาร์ พฤหัสศุกร์เสาร์สามวัน เออวันนี้ผมก็ได้ลองไป test รถมานิดนึงละ อ่าเชี่ยกลัวกลัวแม่งจะมาปล้นนะ วันนี้ได้ไป test รถนิดหน่อยนะแต่ว่า test ได้แค่แป๊บเดียวนะเพราะว่าฝนมันตก test ได้แค่ซอยเนี่ย เออเราก็ขี่กลับมาตอนที่ทำเสร็จนะ แม่งแป๊บเดียวจริงๆเพราะฝนมันตกเนอะ เออแล้วตอนนี้ผมหิวพอดีไงก็เลยออกไป จะออกไป หาได้กินเนอะก็เลยถือโอกาสมารีวิวด้วยแล้วกันฝนไม่ตกพอดีนะ โอเคเดี๋ยวผมขอแปะเจ้านี่ก่อนนะเป็นสายบันเทิงนะ แปะตรงไหนดีนะ สักตรงนี้แล้วกันแกะเลย ประมาณนี้แล้วกัน โอ้โหสวย โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไป เอ่อเทสกันเลยนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะของหกห้าศูนย์ เสียงท่อก็จะลั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าผม เออเขาเรียกว่าเห็นปะผมยังไม่ได้สตาร์ทพักเครื่องไว้เลยนะมันจะลั่นนิดหน่อย โอเคขอปิดหมวกนะ เพื่อเราจะได้ได้ยินนะได้ยินเสียงที่ผมพูดนะ โอ้เสียงโคตรดังอ่ะผมขอไปก่อนดีกว่า โอเคออกตัวนะ เดี๋ยวผมจะ test ในรอบสูงๆซะหน่อยนะ ตบขึ้นมันจะหนุกขนาดไหน โอเครถโล่งแล้วไปกันเลยจ้า โอ้โห โอ้โหบอกเลยว่าดุมากดุจัดเลยอะตอนเนี้ย โอ้โห โคตรดุอะ โหดูดูดูจัดเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอมองรถก่อนพอดีว่าไฟเลี้ยวหลังไม่มีเนาะผมกำลังซื้อมาติดใหม่อยู่พอดีว่าไฟตายแมวมันพังกำลังสั่งแบบใหม่อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้แล้วถึงนะ เพิ่งสั่งไปเมื่อตะกี้นี่เองนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูรอดูแล้วกัน ตอนที่รีวิวรถเนาะเดี๋ยวผมขอลั่นอีกสักรอบนึงขอ test ล้อนิดนึงนะครับ โอ้แต่ว่าสุดจริงสุดจริงนะ โอเค ไป เอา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 ตรงนี้มันเป็นเขตเอ่อขับเร็วไม่ค่อยได้นะถนนไม่ค่อยดี โอ้โหเสียงท่อตดดีมาก แล้วเวลาผมตบขึ้นนี่มันเสียงท่อแบบไม่นี่เลยนะขอลองใหม่อีกรอบนึง โอ้โห ตบเกียร์ลงเกียร์สามเนาะเดี๋ยวผมมาซัดอีกรอบนึง โอ้โหดุจัดเลยอะ โอ้โห โอ้โหดุมากดุมากอือต้องมีนะคุ้มค่าจริงๆเลยแปดพัน เจ็ดพันแปดพันประมาณเจ็ดพันกว่าๆนะ โอ้ย ขออีกสักหน่อยแล้วกัน ขอให้ไม่มีตำรวจได้เถิด เนี่ยเวลาตบนะโอ้โหตบได้เลยอ่ะมันดีมากนะ โอเคเดี๋ยวผมขอยูเทิร์นข้างหน้าก่อนนะครับไม่อยากไปตรงไฟแดงนะมันมี กลัวมีด่าน หกพันรอบ ว้าว โคตรมัน โอ้โห โอ้โหถือว่ามันจริงๆนะมันมากเลย ยอมว่ะยอมใจว่ะ อีกรอบนึงไป ตบมือขอตบมืออีกเนาะอืม แม่งสุดจัดเลยอะ ถือว่ามันนะนี่ถ้ามีชิปดาวนี่โห โอ้โหทำไมเขาไม่ทำมาให้เราวะ ผมไม่รู้นะว่าตัวพันมีหรือเปล่านะตัวพันที่แบบว่าเอ่อ ซี บี อาร์ พันปีสิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดสิบแปด สีไตอะไรอย่างเงี้ยพวกไตอ่ะไม่ใช่ตัวปีสองพันยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะ เออไม่รู้ว่ามันมีชิปลงหรือเปล่าแต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดน่าจะมีเนาะ ผมก็น่าผมก็คิดว่าน่าจะมีแหละตัวตัวพันทั้งทีไม่มีชิปลงได้ไงวะนะของ HONDA เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะ เฮ้ย แจ็คพอตมาเจอแก๊งอะไรวะเนี่ย นี่มันแก๊งหกห้าศูนย์นี่ว่ะ อ๋อมันมีพวกตัวสามร้อยนะ เคถูถือว่าสุดมาก ผมมองผมเป็นแถบเลยนี่รุ่นอะไรมันเนี่ยคันนี้ ครับผม
ขี่รถเล่นกันหรือเปล่าพี่
ครับ
ไปไหนหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อผมออกมาถ่ายคลิปเฉย
อ๋อถ่ายคลิปเฉยๆใช่ไหมครับขี่รถเล่นด้วยกัน
ๆอ๋อ
รอเลยพี่หกห้าศูนย์
ครับผมขอบคุณครับ
โดนท้ายมาเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
อะไรนะครับ
โดนท้ายมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ท้ายหกพันกว่าๆครับ
พันกว่าใช่ไหมครับขี่รถเล่นด้วยกัน
ครับผม
อันนี้ออกมาถ่ายคลิปเล่นเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ผมมารีวิว ควิกชิพเตอร์ ครับผมเพิ่ง ใส่มาเมื่อวันพุธนี่เองแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายลงอะไรเงี้ย
ค่ายไหนครับควิกชิพเตอร์
เป็นของศูนย์เลยครับ
สองศูนย์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โดนมาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณเจ็ดพันกว่าๆครับ
เจ็ดพันกว่าก็ดูเอาการเหมือนกันนะ
โอ้ย กี่โมงแล้วสี่ทุ่มกว่าแล้ว แค่หลังจากที่คุยกับพี่มาค่อนข้างนานนะคิดดูดิคุยมาอุ้ยเชี่ยเกือบล้ม คุยมาประมาณสิบกว่านาทีนะโหพี่เขาสุดมากเลยไปยัง ไปแล้วไปแล้วโอ้โหสุดจัด พี่ขับตัว ไอ้นี่นะ Z X สิบเนาะ โหพี่เขาสุดมาก ก็ลองคุยกันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะ ว่ามันเป็นยังไงนะผมคิดว่า ดีแหละคือผมแนะนำนะให้ทุกคนซื้อของศูนย์นะครับเนี่ยตัวเนี้ยควิกชิพเตอร์เนาะ เออไม่แนะนำนะว่าให้เล่นแบบของของค่ายอื่นนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรเผื่อแบบว่ามีปัญหาขัดข้องนิดนึงเลยมันมันส่งผลต่อเครื่องนะครับมันทำให้แบบว่า ประกันเครื่องหลุดเนาะ แต่ก็จริงอะที่บอกที่เขาบอกว่าเออประกันเครื่องจะอยู่สองปีนะแต่ข้างหลังสองปีขึ้นไปอะถ้ามันเป็นเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรมันจะทำให้เครื่องแบบ เออเราเสียตังค์เยอะนะก็แนะนำเป็นของศูนย์ไปเลยนะ ซึ่ง ควิกชิพเตอร์ เนี่ยก็คือว่ามันจะมีโค้ดรหัสกับตัวเลขกับรถเดียวเรานะถ้าผมเอา โค้ดนี้แบบผมเสียเงี้ยผมไม่เข้าศูนย์ก็คือศูนย์เช็คโค้ดนะโค้ดจากรถแล้วก็เรียบร้อยได้เลยนะ จะประมาณนี้นะ เออ แค่นี้นะมั้งสำหรับเอ่อตัวรถ เดี๋ยวลองให้ดูรถนะ เออรถก็ค่อนข้างที่จะเต็มนะเหลือแค่ไล่น็อตนิดหน่อย <laughs> แต่คงจะไม่ไล่หรอกเพราะว่าเสียตังค์เยอะ แค่ประมาณนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะเพราะตอนนี้หิวข้าวมากแล้วเดี๋ยว กลับไปกินข้าวที่บ้านอีกนะคุยกับพี่นานจัดเลยนะเซเว่นปิดแล้วเห็นไหมเนี่ย ดูดิโอ้ยเซ็งเลยอะ ไปแล้วไปแล้วอุ้ยเด็กแว้นเด็กแว้นฮะ ไปแล้วครับคลิปนี้